ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคือรถผมเป็นงี้นะครับรถมันจอดไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วเกียร์มันไม่เข้าอ่ะ
รถอะไรครับท่าน
โตโยต้ารุ่นตองหนึ่งนะครับรถเก่าแล้ว
เกียร์ธรรมดาเกียร์ automatic ครับ
เกียร์ธรรมดาครับ
ครับเกียร์ไม่เข้าคือ เหยียบคลัตช์แล้วจมไปเลยหรือว่าเหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ไม่ได้เลย
เหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ไม่ได้เลยต้องดับเครื่องแล้วเข้าเกียร์ใหม่ครับ
โอเครถใช้กี่แสนโลแล้วครับ
ประมาณ200,000ครับ
โอเคเคยยกคลัตช์ไหมครับเคยดูแลในเรื่องของชุดคลัตช์ไหม
ไม่เคยครับ
โอเค อาจจะต้องเช็คนะครับชุดคลัตช์ของท่านอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับต้องดับเครื่องก่อนถึงจะเข้าได้นะครับเพราะว่าระบบคลัตช์ของท่านในปกตินะครับเหยียบได้นะครับแต่ต้องดับเครื่องก่อนเพราะนั้นอาจจะต้องตรวจเช็คนะครับในเรื่องของชุดคลัตช์นะครับ ครับ
ทีตอนหลังนี่แรกมันเหยียบ ดับเครื่องแล้วเข้า เกียร์ได้
ครับ
ตอนหลังนี่ดับเครื่องเกียร์ก็ไม่เข้าครับ
ลองดูนิดนึงนะครับลองเช็คปั๊มคลัตช์บนและปั๊มคลัตช์ล่างดูหน่อยนะครับในกรณีที่เป็นปั๊มน้ำมันนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันรั่วจะเหยียบแล้วจมนะครับหรือถ้าเกิดว่ายังเพิ่งเริ่มรั่วไม่เยอะนะครับอาจจะมีปัญหาครับในการเข้าเหยียบคลัตช์แล้วมันไม่สุดนะครับมันไม่สมบูรณ์มันเลยทำให้เข้าเกียร์ยากในขณะที่สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับหรือไม่ก็ชุดคลัตช์ของท่านนะครับมีปัญหาแล้วสึกหรอแล้วสิ่งเหล่านี้สามารถตรวจเช็คได้ที่หน้างานนะครับให้เจ้าหน้าที่ช่างหน้างานตรวจสอบเบื้องต้นตามคำแนะนำที่ช่างนนท์บอกไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับ